สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ พบกับผมนายรัมโบ้ในเกม Last Day on Earth ครับ อ่ะ คลิปนี้ก็มีคนขอเข้ามาน่าจะสัปดาห์ได้แล้วมั้ง เขาบอกว่าอยากเห็นรีวิวบ้านแบบละเอียด เออ เจ้าละเอียดขนาดไหนอ่ะ มา ค่อยๆวิ่งนะ อ่ะ ดูวงนอกก่อน อืม เอาไป วิ่งไป ยาวไป อืม สะดุดหน่อยนะ เพราะว่าพื้นมันไม่ค่อยเรียบอะ ไม่ใช่พื้นไม่เรียบสิ เพราะว่าผมวางของไม่เท่ากันอะ ตอนนี้อ่ะ ผมเดานะสงสัยเออเป็นสายปล้น เลยอยากจะเห็นว่าของบ้านผมมีอะไรบ้าง เพราะเขาคงคิดว่าผมเล่นสายปล้น เอาเนี่ยของ ป้อมปืน เอาอันนี้ชั้นในคงไม่ต้องมั้ง เอาแล้วก็วิ่งไป เอาวิ่งกันก่อน เอายาวไป ยาวไป เครื่องยนต์ทั้งนั้นเลยครับ บอทอะเข้ามาได้ แต่คุณไม่รู้จะเข้ามาได้ไหม อ่ะ อย่างมากฝั่งนี้ เฮ้ย นี่ไง ช่องนี้ มันมีสองชั้นนะ อ่ะ ตูมแรก ซี โฟร์ ที่หนึ่ง ตูมที่สองอ่ะ แล้วก็ไปตูมที่สาม สามแล้วนะ อ่า ใช้ ซี โฟร์ สามลูกนะครับ ในการเข้าบ้านผม บริเวณแถวๆนี้นะ แต่ต้องทุบหนามด้วยอ่ะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูของ ว่าผมมีอะไรบ้างอ่ะ ก็นั่นแหละ จุดที่น่าจะเข้าบ้านผมได้ ซี โฟร์ สามลูกแล้วกันอ่ะ ถ้าต่อไปในอนาคตเขาปรับมาให้ใช้ตะบองใบเลื่อยได้ในการเลื่อยเหล็กกล้าได้ ก็แน่นอนครับ ถ้าผมเห็นอย่างนั้นนะ ผมก็แค่ทำมันนี้เอง เนี่ยทำตรงนี้ ทำหน้าต่างเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ย แค่นี้เอง เป็นสองชั้น เพราะว่าผมเองก็ยังไม่รู้เลยว่าตะบองใบเลื่อยมันจะเสียงดังมากน้อยแค่ไหน อ่ะ อันนี้คุ้มแล้ว แค่นี้ เอาไปเถอะ เอาติเมนตัมแรกๆ สองร้อยมั้ง นัดหนึ่ง แล้วก็หดลงมาเหลือ ร้อยเจ็ดสิบนะ แล้วก็ ร้อยห้าสิบ มา ร้อยยี่ แล้วก็ปัจจุบันเหลือ ร้อยสิบ ลดทุกอย่างจริงๆ ส่วนอันเนี้ย ดากูนอฟผมเดานะ ว่าอาจจะแต่งเต็มสุดน่าจะ สองร้อยมั้ง แต่ยิงโคตรช้าเลย อ่ะ อันนี้อันที่สอง อันนี้อันที่สาม ถ้าทุบเอาไปเถอะ เดี๋ยวผมไปหาที่ศูนย์ขนส่ง เอาอันนี้กล่องยาครับ อืม กล่องยา อ่ะ อันนี้อ่ะ อันนี้ก็คุ้มนะเนี่ยเนี่ยอ่ะ ชุดนักจู่โจม อันนี้คุ้ม อันนี้คุ้มมาก ตีเอาไปเลยเนี่ย เห็นไหม ไฮโดรลิก ขอไปนะ <coughs> อ่ะ เสียพลังงานด้วย กระเป๋าดำด้วยเห็นไหม อ้าว เอาไป อ่า อันนี้ไม่รู้ว่าคุณทุบได้ไหมนะ แล้วก็สร้างได้แล้วหรือยัง อ่ะ อันนี้ด้วย อ่ะ โอเค อันนี้นะ อ่ะ ต่อมาอันนี้คุณทุบได้ไหม อ่า กล่องแบ่งช่องนะครับ ก็มาอันนี้ ผมว่าคุ้มสุดก็น่าจะเป็นน้ำมันพันถังนะ น้ำมันนะครับ ไม่ใช่ถังเปล่านะ เห็นไหม อ่ะ โอเค ซี โฟร์ เจ็ดสิบห้า ลูก อ่ะ อยากได้เอาไปครับ แล้วก็มาเป็นชุดสวัสดผสมกับนักจู่โจมนะ อืม แล้วก็นี่เหมือนเดิมครับ ส่วนอันนี้ลังขยะนะ อืม อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ว่าทุบได้ไหม แต่ถ้าทุบได้อ่ะก็เอาไปครับเนี่ย ไม่เยอะครับ อ๋อ อันนี้น่าจะขนได้นี่นี่ ลังปะการังนะ กล่องจม แล้วก็มาลังนี้อ่ะ อืม ประมาณนี้ อยากได้เอาไปครับ ถ้าทุบได้นะ ส่วนอันนี้ อาก้าครับ อ่ะ เกือบเต็มลังแล้ว เกือบเจ็ดสิบห้ากระบอกแล้ว ดูทันไหม เอาซ้ำอีกรอบหนึ่ง อืม อ่ะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มปืน อ่ะ ตอนแรกผมกะที่จะเคลียร์ลัง เพื่อที่จะได้ใส่อาวุธปืนเนาะ เพราะว่าผมเริ่มสะสมปืน เอาไว้รอแมปชานเมืองอัปเดตเข้ามา ปัจจุบันนั่นนะเกาะนักจู่โจมเข้ามาแทนที่แล้ว อ่านี่อ่ะ ถ้า ถ้านะ เอาทุบ เอ่อ บ้านอิฐแดงเข้ามาได้อ่ะ อืม เห็นไหม อาก้า เออ เอา สกาสิบห้านะ เอา แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ด้วย เอา ก็ประมาณสี่สิบกระบอกสกา แล้วก็นี่เรโนเซเตอร์ เพราะว่าผมเพิ่งเอาไปลงกิจสอนอนะ อืม ดูทันไหม เอาซ้ำอีกรอบหนึ่ง อ่า สำหรับอันนี้คือ ผมว่ามันพอแล้วอะ เพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าผมจะเริ่มเล่นโหมดยากวันไหนในแลบอะ ผมจะรอจนกว่าชิปประมวลผลจะมา ก็เก็บไว้ประมาณนี้ครับ เนี่ย เรโนเซเตอร์เห็นไหม อืม ส่วนอันนี้อาวุธธรรมดา อาวุธธรรมดาระเบิดผมเอาไปใช้แล้ว อันนี้ก็ชุดครับ นี่ก็ชุด อ่า เอา เอาหมดไปแล้วนะ โซนหนึ่ง ไม่รู้ว่าละเอียดพอไหมนะ อันนี้ของจิปาถะนะ อ่ะ โอเค เอา อันนี้ก็แค่สีครับ อืม อ่ะ อันนี้ทุบได้ไหม ผมก็ไม่รู้นะ เออ เอา ตู้เย็นทุบได้ไหม อันนี้ผมก็ไม่รู้ โอเคนะ อันนี้อ่ะ ไม่เยอะแล้วครับ ใช้ไปอ่ะ เยอะแล้ว อ่ะ อันนี้ของตกแต่งครับ แล้วก็อันนี้อ่ะ อ่ะ แล้วก็อันนี้ อืม แล้วก็มาอันนี้อ่ะ โกดัง ก็เนี่ยของที่ผมเตรียมเอาไว้เนาะ แต่ว่าหยุดทำอยู่กับช่วงนี้ ไม่มีเวลาเลย แล้วก็ตัวนี้อิฐแดง อ่ะ ถ้าทุบได้ก็เอาไปครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของจิปาถะ ไม่ค่อยดีอะไรหรอกครับ แล้วก็มีถ่าน ส่วนอันเนี้ยผมกำลังทำอยู่ก็คือเหล็กกล้า เพื่อที่ผมเนี่ยครับ ก็คิดคิดดูไม่แน่นะ อาจจะทำเอ่อกำแพงพวกนี้ ให้กลายเป็นบ้านอิฐแดงไปเลย แล้วด้านในก็คือระเบิดทิ้งหมด แล้วก็จัดโซนบ้านใหม่ ถ้าอย่างนั้นนะงานใหญ่แน่นอน ถ้าจะเอาให้สวยเนาะ แล้วก็จัดใหม่อ่ะ ค่อยๆรีวิวทีละมุม แต่เครื่องยนต์นี่สิ ผมจะเอาไปไหน เพราะเมื่อก่อนผมเอามากั้นเอาไว้อะ อืม เนี่ยประมาณนี้ ใช้เยอะแน่นอนครับบ้านอิฐแดงไม่ง่ายเลยในการทำอ่ะ อ่ะ โอเค เปิดกล่องครับ อ่ะ กล่องเนี้ย มันสะสมได้ไง ก็แน่นอนอีกเหมือนกัน ใน สี่สิบห้า กล่องมันอาจจะได้อาก้าสัก สองสาม กระบอกก็ได้ ก็ต้องลุ้นนะ ไป เปิดแพ็คครับ อืม น่าจะไม่มีดวงนะ ดูสภาพแล้ว มอเตอร์ไซค์พี่ดอมเปล่าวะ ที่นี่บราซิล อืม แย่จัง โอเค งั้นมาดูอันนี้ อ่ะ โอ้โห มาแต่อันนี้เหรอ อืม อันนี้ต้องเติมอ่ะ ไอเนี่ย หน่วยสอดแนมเนี่ย ฤดูกาลไหนแล้วก็ไม่ อ่ะ ต่อให้สมมติว่าบ้านผมโดนปล้นเนาะ ก็เนี่ยของ ที่เหลืออยู่ อืม ประมาณนี้อ่ะ รีวิวช้าๆอ่ะ อ่า มีประมาณนี้ ไม่เยอะแล้วครับ เนี่ยอ่ะ ชิ้นส่วนโรงงาน อืม อ่ะ ชุดนี้ก็ตีเอาไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ชุด ชุดเหลืองนะ ซี บี อาร์ เอ็น กระเป๋าดำก็ สามสิบสี่ ครับ ดูทันไหม อืม มีไม้กระดาน แล้วก็ เอ๊ะ อันน้นหายไปไหนแล้ววะ หืม บั๊กเหรอ อ๋อ โอเค แผ่นไม้อัดยังอยู่ สิบห้า แผ่น โอเค เดี๋ยวไปดูถิ่นฐานสองต่อแล้วกันครับ อ่ะ โอเคครับ มาต่อกันที่ถิ่นฐานสองเนาะ ก็เนี่ย อ่ะ ของ อันนี้ไม่ค่อยได้ทำแล้วครับ เรียกได้ว่าผมน่าจะไม่ได้เข้ามาสัก สามสี่ เดือนได้มั้ง ในการทำไอ้วัสดุต่างๆอ่ะ อ่าเนี่ยอ่ะ อืม เนี่ย ของก็มีประมาณนี้ ไม่เยอะครับ อืม สายยางก็ไม่เยอะครับ เนี่ย อ่ะ ท่อ ไม่เยอะหรอกครับ แต่ว่าผม แค่กดแยกให้มันดูหนาๆแล้ว อืม อันนี้คือเตรียมไว้แล้ว สำหรับ เอ่อ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรแหลกๆ ข้อความเข้าเหรอ เอ๊ะ มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ อ่ะ มา ก็คือทำพื้นตัวนี้ เพื่อที่เปิด เอ่อ ระดับที่ห้า ซึ่งเกมมันยังไม่อัพมาไง ตัวนี้ครับเห็นไหม ที่มันเขียนว่าโต๊ะทำงาน ส่วนผสมและเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆกำลังจะมา ผมสร้างได้ทุกอย่างนะ ที่เกี่ยวกับการทำโดรน ซื้อไปเลยไหมอะ เอาไว้ง่ายเหรอ ผมขายหมื่นนึง เอาไหม คุณไปเติมต่ออีกนิดเดียว ก็น่าจะเล่นได้ยาวแล้ว อ่ะ อันนี้ ไทเทเนียม เก้าสิบแปด แท่งเนาะ ทำไมกระตุกจังเนี่ย อันนี้ก็เป็นสายยางเนาะ ยางดำ ประมาณ พันห้าร้อย แล้วก็ของพวกนี้ ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าผมเอามาใช้อะ แล้วก็เลเวลนี้ ของเตรียมพร้อมทำได้แล้ว ขาดเหลือก็คือเจ้านี่ครับ กระปุกเกียร์ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่า เอ่อ งาน งานแฟร์หรือเปล่า ตัวนั้นแหละที่มันแจกถังน้ำมัน สามพัน ลิตรอะ ถ้างานนั้นมาอาจจะมีลุ้นครับ ส่วนของที่ปล้น ก็ได้ประมาณนี้ต่อวันนะ ต่อวัน อ่ะ จริงๆผมว่าผมทำเอาไว้แล้วนะ <laughs> น่าจะละเอียดแล้วอะ เดี๋ยวคนที่เขาเคยดูเขาจะหาว่าผมรีวิวอะไรซ้ำๆซากๆเนี่ย อ่ะ ส่วนของก็ได้ประมาณนี้ครับ บัตรสิบเก้าใบเรซินวันละแปดกระปุก คุณก็แค่เข้ามากดรับพอ แล้วก็ด่านพวกนี้ติดอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนตัวละครเอามา มาดูตัวละครสำหรับถิ่นฐานสอง ก็มีประมาณนี้ ขาดก็คือนี่ครับ ใบสัญญาของคอนเนอร์สองใบ ผมก็จะอัพได้แล้ว แล้วก็ตัวท็อปของผมนะ ก็คือทักเกอร์เนี่ยครับ เลเวลห้าสิบห้า อันนี้ก็สามารถ อัพไปได้ถึงประมาณเลเวลห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ บ้างมีแล้วครับ แต่ว่า ใบสัญญาจ้างหายากแน่นอน แล้วก็ตัวหลักที่ผมใช้แท้งอยู่ก็คือคริส อ่ะ ไป ไปลองสักครั้งครับ ถ้าผ่านก็แถมเข้าไป แต่ถ้าไม่ผ่านก็ลงเอาไว้แค่นี้พอครับ ด่านคู่รักคู่แค้นผมนี่แหละ อื้อหือ อืม โอ้โห มันแหลกอะไรเนี่ยผมสงสัยจัง สัญญาณอะดูเน็ตผมดิ เน็ตความเร็วที่สิบเมกะบิตแต่ดูมันวิ่งดิ ไม่กี่ไบต์เอง อีกแล้วอะ อะไรวะ อืมเอาเอา แอบยืนฉลาดด้วยนะ อือหือ เออเอาเอา เป็นอะไรวะเนี่ย อืมเอาเข้าไป เอ้ย อือหือ โอ้ย อือหือ โอ้โห เก่งเกินมั้ง เอ ไอ รู้ว่าตัวละครเลือดเหลือเยอะดูดิ ผ่าน ไม่ผ่านอีก โอ้โห ดูดีดูดี จัดไปไว้คริส Hang on Chris I'm on my way My way ตรงไหนเนี่ย ยืนอยู่ด้วยกันเนี่ย <laughs> โอเค ผ่านครับ เดี๋ยวไปดูต่อครับว่าด่านต่อไปมันจะมีอุปสรรคอะไรบ้างครับ อืม อันนี้เป็นด่านบอสเนาะ ด่านที่สามสิบห้า ก็ถ้าเราผ่านเนี่ย ก็จะได้เนี่ย มอเตอร์น้ำมัน หรือน้ำมันเครื่องนั่นแหละครับ เพิ่มวันละสองถัง แล้วก็ใยหินวันละสองกระสอบ ชุดเกราะไทเทเนียมวันละหนึ่ง แล้วก็กระจกหนึ่ง อันนี้โอเคครับ แผ่นไม้โอ๊กอีกห้า แล้วก็สปริงอีกสอง ซึ่งถ้าไปรวมกับตรงนี้ใช่ไหม ของเก่าเท่าไหร่ สปริงก็จะกลายเป็นห้าเนอะ กระจกก็จะกลายเป็นห้าเหมือนกัน ชุดเกราะไทเทเนียมก็จะเป็นวันละสาม อ่า แผ่นไม้โอ๊กวันละห้าแผ่น ผมว่าคุ้มนะ ถ้าผ่านนะ ภัยคุกคามคือ อืม ซอมบี้ใส่เกราะจักรน็อตแน่นอน อันนี้คือทำให้ เคลื่อนไหวช้าลง ตัวแท้งเหมือนเดิมครับ ใช้คลิปครับ ไปลุยกันครับ โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาเป็นดงอย่างนี้เลยเหรอ ด่านนี้มันเถื่อนเกินไหม อ้าว สวยแล้วผม โอ้ ฮะ สองเลยเหรอ โอ้ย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 ลูกพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรนั่นน่ะ พี่ครับ พี่ทำอะไรครับเมื่อกี้ โอ้โห ตบอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย มีอีกเหรอ โอ้โห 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 สู้เขาเว้ยทักเกอร์ สู้ได้อยู่ทักเกอร์ โอเค สามตัวเองเพื่อน อดทนไว้ โอเค สองแล้วเพื่อน ตัวโตแล้วว่ะ หา โอเค ยอมมาเพื่อน